สวัสดีค่ะเพื่อนๆเช้านี้นะคะ วันเสาร์นะคะ ก่อนที่จะไปหาพี่สาวนะคะ ก็มาให้ดูสวนก่อนนะคะ ดูผักต่างๆที่ปลูกขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งแล้วแต่ความสามารถเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มนะคะ มีกระชายกะเพราแล้วก็ว่านหางจระเข้นะคะ รู้สึกว่าที่ปลูกได้ดีก็คือมะละกอตอนนี้กำลังออกลูกแล้วนะคะ วันจริงๆวันนี้จะมีคิวทำผัดใบหัวละพานะคะ ตรงนี้ใบหัวละพานะคะ ที่เราปลูกเองขึ้นได้งามมากนะคะ กับมะเขือหมูสับทีนี้ว่าเวลามันอาจจะไม่ทันกันนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้นะคะ จะได้เตรียมของได้ทัน เอาผักที่เราปลูกเองมันอร่อยภูมิใจ ผักพืชสวนครัวที่เราทำเอาไว้นะคะ ตอนนี้กับใบโหระพารู้สึกว่าจะงามดี แต่ว่าไว้กินได้นะคะ ไว้ทำกินได้ ยังจำหน่ายไม่ได้ <laughs> โครงการอาจจะมีปลูกเยอะๆ เพราะตอนนี้อาชีพก็ไม่ค่อยมี <laughs> ก็ต้องเอาไว้ก่อน อาชีพแสงสี อาชีพศิลปิน ตอนนี้หยุดหมดเลยไม่รู้จะทำอะไร สวก็ต้องมาทำสวนครัวเล็กๆน้อยๆไว้กินนะคะ อันนี้บวบนะคะ บวบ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 ที่เราที่เราปลูกเนี่ยสามต้นเนี่ยวันเนี้ยไม่ว่าง เมื่องั้นก็จะทำแยกลงดินทำเป็นร่องแยกลงกระถาง แยกจากกระถางลงลงเป็นร่องๆนะคะกำลังติดต่อข้างบ้านซื้อใบต้นไผ่มาทำเป็นซุ้มนะคะ ไม่รู้จะทำเป็นหรือเปล่า อาศัยคนข้างๆเขาจะทำให้หรือเปล่าไม่รู้นะคนข้างเคียง แล้วก็มีพวกผักนะคะ อันนี้ผักอันนี้ผักชีฝรั่ง ผักชีไปเรื่อยนะคะ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะคะถ้าถ่ายเอง แล้วก็มีว่านหางจระเข้ต้นมะยมที่ว่าปลูกปลูกไว้นะคะ มันเดี๋ยวมันออกมันก็พอจะทานได้นะ กินได้นะคะ <laughs> สวเกษตรกรหน้าใหม่นะคะ แล้วแต่มันกุ้มใจตรงที่ว่านี่ต้นมะนาวยังไม่ออกลูกเลย ที่มันกุ้มใจคือเพี้ยยังกำจัดไม่ได้ มดเพี้ยและแมลงเต่าทองที่ชอบมากินใบให้มันเป็นรูๆอ่ะ อันนี้ก็มะกรูดนะคะมะกรูดนี่ก็ปลูกเมื่อไหร่มันจะใหญ่ก็ไม่รู้เราไม่รู้จักวิธีบำรุงหรืออะไรเนี่ย แต่ก็เอาพุทธรไปก่อนนะอีกหน่อยก็ค่อยๆศึกษาความรู้ไปเรื่อยๆจาก YouTube มั่งอะไรมั่งนะคะ ก็ลองดูหลายวิธีถ้ามันโชคดีได้ ขึ้นได้เร็ว เราก็ คงจะได้เอาผักธรรมชาติกินช่วงล็อกดาวน์นะคะ ทำตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงตาม สมเด็จรัชกาลที่เก้าพระเจ้าอยู่หัวของเราที่ให้ทำตรงนี้แล้วก็เห็นด้วยค่ะ <laughs> ตอนนี้พูดพูดไปก่อน นะคะอันนี้ก็มักมักอ่ามะละกอนี่ สองสามต้นไม่รู้ต้นไหนจะ อ่าทำให้เรามี ความภูมิใจออกลูกเยอะๆเหมือนคราวที่แล้วที่มันต้นมันตายไปแล้ว พอมันออกลูกดกเกินไปออกจน หมดสภาพ <laughs> แล้วก็มี มะกรูดอีกต้นหนึ่งอันนี้ซื้อมาจากเน็ต ก็ยังไม่เป็นหน้าเป็นตาอะไรเท่าไหร่เพราะว่ามันก็ยังแกนๆอยู่ยังไงก็ไม่รู้นะก็พยายามเอา น้ำยาอ่าน้ำยามาบำรุงน้ำยาธรรมชาตินะคะ เขาเรียกว่า ปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยเกษตรอินทรีย์นะคะก็ไม่มีอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวจะต้องเดี๋ยวไปตัดกะเพราก่อนนะคะกะเพราข้างบ้าน ที่ที่ทางข้างบ้านเขาโรยไว้แล้วเราก็เอาปุ๋ยมาบำรุงช่วยกันแล้วก็รดน้ำต้นไม้ เอาไปฝาก พี่สาวซะหน่อย เผื่อจะได้ทิป กับข้าวหนึ่งมื้อเดี๋ยวพี่สาวคนที่สี่เขาจะมารับนะคะเอาแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้ก็มีนัดกับเพื่อนอาจารย์หนิงด้วย <laughs> เลยกับข้าวกับปลาก็ทำยังไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้โชว์สีมือ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ชลากรนะคะอย่าลืมอย่าลืม ชอบกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเป็นกำลังใจนะคะ ไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ปิดไม่ได้แล้ว